เบิ่งขาเห็ดพี่น้อง ผู้ใดสิว่าข่อยเก็บเห็ดสกปรกก็ว่าได้เด้อพี่น้องข่อยบ่ได้เอามีด เอาถุงมือมานำ ข่อยลืมพี่น้อง จะข่อยไปเผลอเอาออกจาก กระเป๋าแต่ยามใด กระเป๋าหากินข่อย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ด ปาดขาแม่ ขาใหญ่หาย ใหญ่หายใหญ่ขาด อืมแสงแดดนี่เด้อพี่น้องเลย เพิ่นอยู่ในหญ้า เพิ่นออกอยู่ในหญ้าเพิ่นก็เลยงาม อุ้ย หักเคิง ปื๊ดขาแม่ สู้จักหน่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินสำรวจป่า พี่น้องเห็นบ่งามบ่ ขอสิเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าปกคลุม บ่ค่อยอยากเข้ามาปานใดเด้อพี่น้องป่าหญ้าเห็บ อันเห็บหลาย ทั้งเห็บทั้งยุงแล้วเนี่ย ขาเพิ่น เบิ่งขาพี่น้อง บานล่ะ บินมาอีกแล้วเครื่องบิน เสียงเครื่องบินกลับมาอีกแล้ว เจอเห็ดอัน เห็ดผึ้งขาแดงน้ำพี่น้อง เกิดไกลๆกันนี่ละเอ้ย วางไว้ซะ วางไว้ซะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นเกิดอยู่ใต้มอดนี่เอ้ยขายาวเลยพี่น้อง ห่อยห่อยอย่ามาเด้อ เออ โอ้โห ไปคมเอาหนามซะละ โอ้ยเนี่ยบ่เห็นว่ามันข่อยเหยียบเพิ่นบ่นี่ แม่นคักคัก ข่อยเหยียบเพิ่นแน่ๆเลย มุนอุ่ยปุย ว้าย เหยียบเพิ่นซะมุนอุ่ยปุยเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยบ่เห็นเนาะ เนี่ยหมูเพิ่นดุดขึ้นมานะพี่น้องเนี่ยหมูเพิ่นดุดขึ้นมา เฮาก็สิแนมบ่เห็นเพิ่น โอ้ยอันนี้ยังหน่อยอยู่ แตะเพิ่นเลยก็ต้องเอาเพิ่นนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิบ่ใหญ่นะ เกิดอยู่ใต้หญ้าเออเออ มองเพิ่นเกิดยังยังมีอีกอยู่ กลับมาอีกแล้วเครื่องบิน โอ๊ย พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวจะไปเก็บพี่น้อง บ่สังเกตกับบ่หูเด้นี่ว่าเป็นเห็ดมันปูนี่ เพิ่นอยู่ในไต่หญ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เกิดอยู่ใต้หญ้านะคะ นี่ยังหน่อยอยู่ เห็ดผึ่งขาแดง เห็ดก็อยากออกได้พี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตก ฝนไม่ตกอุ้ยขา พอดีข่อยไปตัดอยู่บ้านเขาก็จะเอาเสือไปปล่อย ปล่อยไว้ใกล้ๆบ้านข่อย ใกล้ๆป่าบ้านข่อยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องมาไกล อึ๊บ อืม เบิ่งขาเห็ดพี่น้องขาใหญ่ๆ เห็ดไข่มุก ห้อยเขาเจ้ามาเก็บเห็ดผึ้งเอ้ยเห็ด เห็ดไข่มุกเขาเจ้าเอาแต่ดอกมัน เขาเจ้าทิมขาไว้เนาะพี่น้อง ขาเห็ดไข่มุก ดอกมันสิเป็นแต่เอาอยู่เด้ เอาก็น่าจากดอก อึบอึบอึบนี่ โอ้ยหนอน เอาเครื่องหนึ่งอุ้ยตะขาบตะขาบ ตะขาบน้อย นี่อีกดอกหนึ่ง ตะขาบน้อย จังสีเคยเอาอยู่พี่น้อง เพิ่นบ่มีหนอน เอาไปแกงกระแสบไปตำแก้วกระแสบ สวัสดีเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ย <laughs> นี่แก้วมา มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมือมา บ่ได้เอามีดมา มาซองปลาอีกพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าเพิ่นสิออกแหม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะเห็ดมันปู เบิ่งมือเหี่ยวๆข่อยไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกซ้ำนี่เด้อกำลังแสบพี่น้อง บ่ได้ทั้งมีด บ่ได้ทั้งเงินถุงมือ อื้อเพิ่นลักออกไหมพี่น้อง ป่าเงียบเงียบข่อยมาผู้เดียวข่อย อัน เห็ดผึ่งขาแดงพี่น้อง ก็เจอสองดอกเขาก็เลยต้องเอา ตืมกันว่าถ้า พอได้แกงนะพี่น้อง เบิ่งขา ดอกงามดอกใหญ่ตัวละ อืมดอก ก็สิย่างให้พุ่นละพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้องป่าแห้งแห้ง เฮ็ดเบิ่งขาเนี่ย เบิ่งขาเห็ดเนี่ยพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นออกกันนะเด้อพี่น้อง ออกทั้งเห็ดผึ่งหวานทั้งเห็ดอันผึ่ง เห็ดมันปู ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย ออกกับพี่น้อง อุ้ยนี่ดีดอกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นู่นนู่น โอ้ยนึกว่าบ่ทันออก จังสิไปเอาเด้อพี่น้อง นึกว่ายังไม่ออก สองดอกแล้วจ้า โอ้ ได้อีกแล้ว ข่อยก็ทายมั่งบ่ทายมั่งเด้อพี่น้องคลิปอะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทันออกบ่ทันหลาย ออกมองละดอกสองดอกเนี่ย ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง เสียงนก ดอกซ้ำนี่กำลังแสบพี่น้อง เห็ดออกบ่ทันหลายเด้อพี่น้องปลาแห้ง เดี๋ยวมือหลังยังสิมาใหม่เอ้ยมือหน้ายังสิมาใหม่ เบิ่งสภาพปลา ปลาเห็ดน้ำฝนปลาเห็ดมันปู เงียบดีบ่พี่น้อง บรรยากาศหลงเหลงโวกเวกวิวงเวง พี่น้อง เล่มไปเล่มมาได้เต็มตาหน่อยข่อยอยู่ บ่ได้ตัดขาลืมทั้งมีดลืมทั้งอันถุงมือ แต่ว่าสิเอาไปตัดบานพี่น้อง เก็บมองละนิดมองละหน่อยได้เต็มตาหน่อยข่อยแหม มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเบิ่งคลิปยายแก้วขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ